โอ้โหระวังขอบโต๊ะลูกเดี๋ยวมันจะโป๊ก อืมค่ะ อือหืออื้อหือไปประกวดไหมเอาป่ะ
เดี๋ยวให้พี่นุ่นส่งประกวด
นี่นี่เออเอาไหมไปประกวดป่ะ
เอา
เอาเอาหัดนะลูก เออ เดี๋ยวไปประกวดช่องสาม Singing Kids
น้ำใจให้เลย
เลยแล้วลูกเลยกล้องแล้วลูก
จืดดีกว่า
<laughs> นี่
เพลงจืด
จืด
ก็เมื่อกี้อ่ะใช่ป่ะ
ระวังขอบระวังขอบ <laughs> โอ้โหโอ้โห อื้อหือมาเต็ม มาเต็มมากมาเต็มมาก อ๋อ เพลงนี้มัน intro นาน โอ้ยหนูเข้ามาหนูระวังขอบโต๊ะลูก
ตื้อสัก ตื้อสักที ใส่ไม่ดี
เออ
เออ ไอ้ตื้อตื้อ ตื้อสักหน่อย ตื้อสักที
กินพื้นที่มาก <laughs> มีไปเล่นกันนะ
ตื้อ ตื้อ
แล้วเปิดเองด้วยนะ เปิดเพลงเองด้วยนะ พอแล้ว
อันนี้ใครเนี่ยใครเพลงของใคร นี่เพลงของใคร รู้จักเปล่า
อ่ะเอาขอใจและเบอร์โทรไว้ลูก
เอาโทรศัพท์วางก่อนเดี๋ยวหล่น
เอาวางนี้
เออ
หนูจะได้ไม่ต้องไปใกล้ตรงนั้นอ่าหนูจะเต้น
เออ
กับ
ตรงนู้น
กับกับกับ กับ
มันเต้นยังไงแม่ไก่ นี่ไม่ใช่ไก่แล้วนี่มันเป็ด
กับ กับกับกับ
หนูเป็นตัวอะไร
กับกับกับ
ตัวอีกาเปล่า
กับกับกับ กากา เป็ดอาบน้ำไอคอ ปลากระจงในหม้อเพราะไม่คลองหอยดูปลา กากา เป็ดอาบน้ำในคลอง
ไม่ใช่เพอในคลองมีขยะลอยมาลูก
กากระจงในหม้อเพราะในคลองมีหอยดูปลา
มีขยะลอยมา นี่ท่าเป็ดแล้วเนี่ย
เหมือนนักเลงนะ เหมือนชกมวยอย่างเงี้ย
อันนี้คือที่โรงเรียนสอนเหรอ
ไม่รู้
ใครสอนหนูอะลูก
ไม่น่าจะถ้าเราเพลงพวกเนี้ยน่าจะเป็นโรงเรียน
กา เป็ดอาบน้ำในคลอง จากระจงในหม้อเพราะในคอเอาไหนดูปลา
อ่า
ปลา
มีขยะลอยมา
เป็ดอาบน้ำ